มาแล้วจ้า หลังจากคลิปนี้ถูกดองมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ที่เราไปงานรับเชิญ วงสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นะคะ เรากลับไปแวะกินชาบูถาดยักษ์นะคะ อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่คือขนาดของถาดเนื้อนะคะ ถาดหมูนะคะ อันนี้คือไซส์ L นะคะ เทียบกับน้องอุ๋งอิ๋ง ใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ แม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ บรรยากาศก็จะมีแม่น้อย แม่น้อยมีสองแม่น้อยนะคะ ก็มีพี่แองจี้นะคะจ้ะ อุ๋งอิ๋งบอกว่าพาลาไปถ่ายรูปแน่พ่อจ๋า ก็จะออกไปถ่ายรูปนะคะ ออกไปถ่ายรูป มีพ่อก๊อฟด้วยนะคะ พ่อก๊อฟ เห็นเสื้อขาวๆนั้นพ่ออาชิตะนะคะ ไปฮอดเพชรบูรณ์ เอฟ ซี น้องอิงกะหลายคือเก่าจ้ะ โอ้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 ย จักอีหยังเนาะ อื้ออื้อไปเราไปถ่ายรูปกัน เอฟ ซี ก็ยังจำได้นะคะว่านี่ไงแม่น้อย นั่นไงแม่น้องอุ๋งอิงนะคะ อันนี้ก็คือพี่หมอนอิงมื้อนั้น มื้อนั้นเป็นวันอาทิตย์ แล้วพี่หมอนอิงใส่เสื้อสีแดงนะจ๊ะ เราตกลงกันว่าใครใส่เสื้อไม่ถูกสีวัน คนนั้นต้องจ่ายมาห้าสิบบาท มาห้าสิบบาท ห้าสิบบาททุกคนเลยนะจ๊ะ อุ๋งอิง แม่หน่อย พี่แองจี้นะ ห้าสิบบาท พี่อิงกำลังจะไปทวงกับพ่อเอก วันนั้นเพิ่นดีใจหลาย เพิ่นจะได้เงินห้าสิบบาทหมู่ มันก็จะถือมือเดียวนี่แหละจ้ะ แต่ว่าทวงเพิ่นทุกคน เพราะว่ามือบังเอิญว่าใส่มาผู้เดียว ดีใจหลายเพิ่นนะ ถือแกล้งมาหลายมือ ทวงเลย เนี่ย เห็นบ่พ่อเอกก็ใส่บ่ถือมือ น่ะ พ่อเอกกำลังถ่ายคลิปอยู่นะจ๊ะ โอ้ย ดีใจหลายพุ่นนะ พอใจหลาย สรุปว่ามื้อนั้นได้เงินห้าสิบบาทบ่ ก็บ่ได้ โอ้ย ถาดใหญ่ก็พอชิตะ อันนี้คือไซส์ L นะคะ ส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล คือใหญ่กว่านี้ ไซส์ L นี่ก็คือกินไม่หมดแล้วนะคะ ไซส์ L นี่กินกัน กินกันจักคนล่ะ พี่หมอนอิง แม่หน่อย โอ้โอ้ แม่หยัง ขนลุก <laughs> นวดหัวกัน พี่หมอนอิง แม่หน่อย พี่แองจี้ แล้วก็อุ๋งอิง กินถาดไซส์ L เนี่ยกินบ่เบิด ได้ห่อกลับบ้านพร้อม อุตส่าห์ตัวอุ๋งอิงว่าอีหล่าคันกินบ่เบิดเพิ่นสิปรับเด้ว่าซั่น ทำตาโตใหญ่เลย อะไรของพ่อชิตะเนี่ย พ่อชิตะทำไมแกล้งพี่แองจี้นี่พ่อเอกกำลังตั้งกล้องไลฟ์สด ถ้ามื้อนั้นผู้ใดจำได้ก็จะเห็นว่าพ่อเอกไลฟ์สดอยู่บรรยากาศดีมากสวยมากนะคะไลฟ์สดใน Facebook นะคะ Facebook เพจ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตาม เดี๋ยวพี่หมอนอิงจะ แปะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ อยากให้ดูว่าเวลาเรานั่งกินกันเป็นยังไงนะคะ นี่แหละ โอ้เพิ่นใส่เสื้อสีแดงผู้เดียว พอใจหลายได้แกล้งมัว ก็จะมี มี มีส้มตำด้วยนะ พี่หมอนอิงกับแม่หน่อยกินส้มตำด้วยวันนั้น แซ่บหลายจ้ะ เอากับคุณแม่ฮักน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ ที่พาเรามาเปลี่ยนบรรยากาศในการทานอาหารนะคะ วิวสวยมาก อันนี้อาจจะเป็นภาพที่หาดูได้ยากด้วยจ้ะพี่หญิงก็เลยเก็บมาฝากนะคะ เป็นภาพ ที่ สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ถ่ายด้วยกัน น่ารักมากๆเลยค่ะ เอาหนึ่งสองสาม นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมที่เฮาถ่ายมื้อนั้นนะจ๊ะพี่หญิงก็เลยเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ